หลวงตาเจ้าขาศรัทธาญาติโยมทั่วทั้งศาลาทั้งผู้อยู่ใกล้และอยู่ไกลรวมถึงผู้มีจิตพอยินดีขอน้อมถวายทองคำจำนวน1 บาทกับใบโพธิ์ทองคำขอถวายบูชาเจ้าค่ะ
พอใจพอใจ เอาละพอดี <laughs> เอาเก็บไปนี่ได้เยอะนะ นี่แหละช่วยชาติเห็นไหมล่ะเข้าทุกแง่ทุกมุมไหลเข้าสู่คลังหลวงของเรา <coughs> ทองคำก็ตั้ง11 ตัน กับ
ได้เพิ่มอีกแล้วครับ
400 กว่าอยู่ฮะ
ได้เพิ่มอีกแล้วครับตั้งแต่วันที่6
นั่นตั้งแต่วันที่6ที่ออกมาจากอุดร มาบุรีรัมย์มาถึงที่นี่นะจนกระทั่งถึงวันนี้ จะนับทองคำให้ดู ทองคำตั้งแต่เช้ายันค่ำวันนี้ได้29 บาท 40 ตังค์ ทองคำที่ได้ตั้งแต่วันที่6วันออกเดินทาง ถึงค่ำวันนี้รวมแล้วเป็น9 กิโล34 บาท 6 ตังค์นะเอาสาธุ นั่น9 กิโลแล้วเนี่ยมันจะถึง10 กิโลเร็วๆนี้นะดวนแล้ว9 กิโล10 กิโลแล้วเข้าคลังหลวงเข้าคลังหลวง เสร็จแล้วก็จะให้ศีลให้พรนะ มีอะไรอีกล่ะ หมดแล้วนะ หมดแล้วจะให้พรนะ หรือให้แล้วเหรอ ก็มันลืมมันจำไม่ได้นะท่านสมมุติว่าให้ไปแล้วเขาบอกว่ายังไม่ให้จะให้อีกนะนี่นะ มันจำไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้นะ ให้พร อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพภูเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวาทานเต อายุวันโนสุขังภาลัง เอาละเอาละเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับกันได้แล้วนะจะกลับก็กลับกันได้แล้ว